สบายดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ จากครูสุมาดาม Hans รัฐมินนิโซตาอเมริกาหมองเก่าค่ะ มาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง อยู่ในถุงนี่แม่นหยัง บีฟ <laughs> ไส้อ่อนค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพากินอ่อมอ่อมไส้นะคะอ่อมไส้อ่อนพี่น้อง ไปเห็นอยู่อันวอลมาร์ทก็เลยให้พ่อใหญ่ซื้อให้ ว่าเอามาอ่อมมาขัวลองสิ เป็นตาแซ่บบ่นั่นนะ ก็เลยสิพาจัดการค่ะมื้อนี้ ถ้ากินขัวไส้อ่อมไส้นำกันเด้อจ้าพี่น้องอ่อมไส้งัวค่ะไส้อ่อนงัวจ้าพี่น้อง ใส่ตัวนี้พี่สิแบ่งมาทอดค่ะพี่น้องหรือมาย่างเนาะ อบเอาใส่หม้อทอดน้ำมันเนาะเฮ็ดคือย่างนะย่างไส้อ่อนนะคะพี่น้อง พี่จะไปออมค่ะออมใส่ผักหอมๆนะผักชีลาวผักต้นหอมใบบักกูดเนาะพี่น้องเนาะใส่ตะไคร้นะคะ หัวหอมกระเทียมจ้ะออมใส่มื้อนี้ บ่ได้ออมตับมื้อนี้ออมไส้ ตับไตไส้พุงที่มื้อนี้ออมไส้จ้าพี่น้อง นะคะ ไส้อ่อนพี่ก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นจ้าพี่น้องค่ะ หั่นแล้วพี่ก็มา ตำเครื่องแล้วก็มาลงขัวซะก่อนนะคะ พอเพิ่นเดือดเฮาก็พี่ก็จะปรุงรสค่ะพี่น้อง ตอนนี้พี่ก็เทน้ำนะคะปรุงเครื่องนะคะแล้วก็เทน้ำล้างครกลงนะคะไส้อ่อนพี่ก็ห้อมสุกนะคะพี่น้อง พี่ก็จะเอาผักลงเลยนะคะพี่น้องเอาผักเทลงเลยนะคะเอาต้นหอมกับซี่เฮาลงเลยนะคะ ต้นหอมกับซี่ลาวเฮานะคะ คนก็เป็นอันว่าปรุงค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ปรุงนะคะ อุ้ยหอมพี่น้องพี่เอาบีใส่ซ้อนหนึ่งขมดีแต่นายว่ะ ขมบีอ่ำลำเท่าพี่น้องแซ่บๆจ้า ออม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 ใส่บ้านเฮา ออมใส่อ่อน อันหนึ่งห้อมทอดบึมบึมอยู่ผุนทอดใส่หม้อไรน้ำมัน โอ้ยขมแสบคักพี่น้อง กันหอดบานเด้เนาะ มาได้จ้ามากินออมใส่อ่อนน้ำพี่จ้า ออมใส่อ่อนกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะรัฐมินนิโซตาหม่องเก่าเฮ็ดแนวกินสู่กินคือเก่านะคะ อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ มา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 หาปลาเขาบาทนี่ อันนี้เป็นทอดไส้อ่อนค่ะพี่น้องห้อมสุกจ้ะเหลืองสุกล่ะ เอาอีกจักหน่อยเนาะ มาจ้าพี่น้อง ออมไส้อ่อนพี่ก็แล้วแล้วค่ะมาเด้อมาสดน้ำกันมานี่ มาซิมมาซิม ไส้อ่อน ใส่บีสิขมๆจักหน่อยพี่น้องแซ่บๆสิขมพอดีนะบ่แม่นแบบขมหายนะคะ พี่น้อง เห็นบ่คะ ผักนำเนาะจังบ่เป็นสร้าง อ่อมไส้อ่อนนะคะอ่อมไส้อ่อนขมๆอ่ำหล่ำพี่น้องเอ้ยแซ่บคักว่า สร้างหามีฝรั่งก็มีไส้อ่อน อืม อืม บ่หยาบเด้พี่น้อง นุ่มๆจ้า ไส้อ่อนบ่หยาบบ่เหนียวบ่หนืด เข้าท่าเข้าท่ามื้อหน้าสิได้เอาอีกเด้แนว แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ลืมเอาตับมาใส่นำเนาะซื้อตับมาใส่นำ อืมขมพอดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะ ข้าวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง พูดน่ะ หนึ่งข้าวฮ้อนๆหนึ่งใส่หม้อหุงข้าว ข้าวก็ฮ้อนเนี่ยกินก็ฮ้อนเอากันลงไป อู้ไอทวนทวน ไอทวนทวนเจ้ค่ะ ข้าวเม็ดงามๆเลยพี่น้อง ขนาดหุงใส่หม้อหุงข้าวเด้อพี่น้องค่ะ มาหันมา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 กินนำกันบาดค่ะพี่น้องบาดนี้ ได้เวลาได้เวลามากินออมใส่อ่อนกันนำกัน ออมใส่อ่อนพี่น้องเห็นปะคะว่าเป็นเครื่องในไก่ได้ใส่อ่อนนั่นเห็นปะ ไส้อ่อนใส่งัวจ้าพี่น้องใส่วัว ฝรั่งเขาจะว่ากินดอกมีแต่คนไทยกับอันนี้ล่ะ ไทยคนลาวคนอันนี้เขาละกินกับจำแจวนะคะเฮ็ดแจว อันนี้พี่เอาแบงไปอันทอด พี่ทอดพี่อบใส่ไรน้ำมันนั่นนะพี่ลองทอดเบิ่งลองเป็นแนวใดเห็นบ่คะพี่น้อง ทอดกรอบดีอยู่เด้ เดี๋ยวพี่จะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็สิจิ้มแจ่วนะคะกินกับออมค่ะมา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 แซ่บๆนั่นกันกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ อืม แซ่บคักค่ะพี่น้อง อืม จิ้มแจ่ว จำแจ่วจำแจ่ว ทอดไส้อ่อนอันนี้ทอดเอา อืม ตะกี้ก็เห็นอยู่เด้บ่เคยซื้อมากิน ถูกใจแล้วล่ะบาดแซ่บหลาย อ่อมใส่กะทิขมอ่ำลำ ทอดใส่กะทิมันมันหอมหอม แซ่บๆซะโอ้ยมื้อหน้าสิไปซื้อมาไว้อีก ตะกี้บ่อยู่มาหลายปีแล้วบ่เคยกินจักเทื่อ แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน ทอดเอาแซ่บอยู่ อ่อมก็แซ่บอันมีแต่แนวแซ่บๆเอา สดอ่อม กินทอดใส่ เข้ากันปานเลขสิบเอ็ด นี่ มาเด้อพี่น้องปองไป กินข้าวแซ่บๆกับพี่ตุ๊กตาเด้อจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเขามาให้กำลังใจค่ะมาเด้อมาจำแจ่วแซ่บๆน้ำพี่ คลิปนี้พี่ตุ๊กตากับพามากินข้าวกับออมใส่ออนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเขามารับชมให้กำลังใจค่ะ คลิปนี้พี่ก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงนะคะคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ